สวัสดีครับ ผมน้อยไทยรัฐครับ
ผมอังเยาวราชวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเทพจำแลงภมรครูบากฤษณะอินทวัณโณ ที่นี่ณอาสมฐานสวนพุทธศาสตร์บ้านตะโนดอำเภอ
สวนพุทธศาสตร์ บ้านตะโนด อำเภอโนนสูง
โนนสูง
โคราชครับ
จังหวัด โคราชบ้านเอง
ครับ โคราช
ท่ามกลางบรรยากาศของเดือนเมษายน
เดือนเมษามีนาแล้วครับ จะเข้าเมษาแล้ว
ใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้ามาทุกทีแล้วเราก็จะมีเทศกาลส่งน้ำ
ใกล้เทศกาล ที่นี่ครับ ที่นี่ ที่อาสมเราจัดงานใหญ่
ส่งน้ำครูบากฤษณะในวันสงกรานต์จัดงานใหญ่มี
จัดงาน
สำหรับรายการเราเมื่อได้ออกอากาศไปได้รับการตอบรับ จากพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็
ถือ ถือว่า ได้รับการตอบสนองที่ดีนะคุณอัง
ครับผม
ท่านครูบาได้ดูเทปรายการที่เราถ่ายทำไปในเทคแรก ท่านก็บอกว่า โอ้ ใช้ได้
ครับ
ถามผมว่าแล้ว เทคของเราเนี่ยออกอากาศไปที่ไหนมั่ง
ครับของเราออกอากาศไปทั่วโลกนะครับ
ผม
ไม่ว่าจะเป็นในเครือข่ายของระบบโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมในเมืองไทยก็ดีแล้วก็ในต่างประเทศก็มีเครือข่ายที่ลิงก์ไปยังประเทศจีนฮ่องกง
อืม อืม
มาเลเซียสิงคโปร์นะครับแล้วก็หลายๆประเทศที่อยู่ในแถบโซนเอเชียพอเราได้ประชาสัมพันธ์เหรียญมหายันเรียกทรัพย์ชุดนี้ออกไปแล้ว
อืม
เกิดกระแสเขาเรียกว่า
ดีมากนะ
Butterfly Effect
ตอบรับตอบรับดี
ครับ Butterfly Effect คือพายุแห่งพลังบุญ
มาก ใช่
ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่ได้รับชมรับฟังรายการครับพี่น้อย
รู้สึกโทรศัพท์มานี่ ผมรับทุกวันคุณอัง แม้กระทั่งหกทุ่มตีหนึ่ง
ครับ ครับวันหนึ่ง
บางทีพี่น้องชาวจีนเราโทรมา
ครับ หลายร้อยสายเลยทีเดียว
เราก็ใช่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า อ่า ระยะเวลาบ้านเขากับบ้านเราเนี่ย มันต่างกันแต่ด้วยความศรัทธา
ครับ ครับ
ผมไม่เคยปริปากว่า ดึกดื่นเที่ยงคืนขนาดไหน
ครับเรายังให้บริการ
ให้บริการตลอดครับ
อยู่ตลอดเรียกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนร้านสะดวกซื้อเลยแต่ว่าของเราเป็นสะดวกซื้อที่ได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้ความเป็นมงคลครับพี่น้อย
ใช่ ได้ร่วม ได้ร่วม สร้างกับพระเดชพระคุณท่าน ตั้งแต่ท่านพุทธาภิเษก
ครับ
เหรียญชุดนี้ให้เรามา
ครับ
ท่านพูดเสมอว่า ใครที่มีเหรียญ ไว้
ชุดนี้
ชุดนี้ไว้ครอบครอง
ครับ
จะโชคดี
ครับ
ใครที่ไม่มีเหรียญก็อาจจะโชคดีแต่จะโชคดีน้อย
ครับ
ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าหลังจากที่เหรียญรุ่นนี้ท่านเสกแล้วขายเริ่มให้บูชาในงาน
ครับผม
ผมติดคำว่าขาย แต่ไม่เป็นไรขายกับบูชาก็เหมือนกัน
ครับ ความหมายเดียวกันแล้วแต่เราจะเรียกให้ดูสละสลวยเป็นการใช้คำ
ความหมายเดียวกัน ครับ ปาฏิหาริย์มีจริงครับพี่น้อง
เหรียญมหายันเทพภมรจำแลงมหานิยมเรียกทรัพย์ครูบากฤษณะอินทวัณโณ พระเกจิอาจารย์ที่มีความเมตตามหานิยมโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยมีผู้เคารพศรัทธาเลื่อมใสทั่วโลกจนได้รับขนานนามว่าเป็นราชันแห่งผีเสื้อหรือ King of Butterfly ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญมหายันเทพภมรจำแลงมหานิยมเรียกทรัพย์เพื่อมอบแก่ชาวโลกแก้ปีชงเสริมบารมีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยคุ้มครองป้องภัยด้วยมหามนต์โบราณอันศักดิ์สิทธิ์กว่า สี่พันปี
ให้คณะศรัทธาญาติโยมที่เป็นศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้ใคร่ครวญพิจารณาแล้วก็เช่าหาไปไว้บูชา เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตจิตใจที่เกิดมาในยุคนี้ถือวัตถุมงคลก็อาจจะมีโชคดี ไม่ถือก็อาจจะมีโชคดีแต่จะมีมากหรือน้อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลนั้นมันเป็นเครื่อง นำวิถีชีวิตข้ามฝั่งหมายถึงชีวิตกำลังตกทุกข์ได้ยากกำลังตกอยู่ในห้วงมหันต์ มีวัตถุมงคลก็เท่ากับว่าจะได้ช่วยเสริมพละกำลังชีวิตจิตใจ ให้มีการต่อสู้กับชีวิต จนถึงขีดสุดท้ายขอเจริญพรสาธุ
ผู้ใดมีไว้สักการะบูชาจะไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครดังอมตะวาจาพรชัยของท่านครูบากฤษณะอินทวัณโณพิเศษบูชาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลุกเสกในพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์จัดสร้างจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยวันไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใคร บุญญาบารมีต้องเร่งสร้างโชคลาภวาสนาเป็นของผู้มีบุญ
หลังจากวันที่สิบหกคือวันแรก
ครับ
วันนั้นงานไหว้ครู
ครับผม
ท่านเสกเหรียญเสร็จแล้ว
ครับ
ตั้งแต่งวดวันที่สิบหกมาจนปัจจุบันเนี้ย
ครับ ที่เรามาถ่ายทำรายการอยู่ที่อาสมเนี่ย
เราถ่ายทำทุกวันเนี้ย
ครับผม
ผมถูกลอตเตอรี่ทุกงวดครับถูกลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่ทุกงวดครับ
อู้ ถูกลอตเตอรี่ทุกงวด
ทุกงวด
พี่น้อยขี้โม้เปล่า
เอาจริง
หลอกลวงประชาชนนะพี่พูดอย่างเงี้ย
ผมพูด
ถ้าไม่จริงหลอกลวงนะพี่น้อยกล้ากล้ากล้าตั้งสัตย์ปฏิญาณสาบานท่านผู้ชมว่าถูกหวยจริงอาสาบานเลย
จาก จาก สาบานเลยครับว่า ผมถูกหวยจริงครับผมถูกทุกงวดตั้งแต่วันที่สิบหก
อ่า ถ้าหลอกลวงประชาชน
ขอให้ผมเจ๊งเลยครับขอให้ผมมีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน
เออ
ขอให้ผมมีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน
โอ้โห
เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาเคารพแม้กระทั่งด้วยอำนาจของพระเดชพระคุณท่านครูบากฤษณะ
ครับ ครับ
ครับผมขอปฏิญาณตนเลยว่า
ครับ
ผมพูดความจริงทุกอย่างถ้าผมพูดไม่จริง
หลอกลวงประชาชน
ว่า ผมหลอกลวงประชาชนแจ้งตำรวจจับผมเลยครับ
อ้าว
ข้อหาหลอกลวงประชาชนผมถูกทุกงวดครับตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์เป็นต้นมา
ครับ โอ้โห
สาธุครับ
ครับ พี่น้อยเนี่ย ผมอ้างอาแสมเลยเพราะว่าเราได้มีใช้ชีวิตอยู่ แล้วก็เห็นกันจริงๆว่า คุณบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบารมีครูบากฤษณะ อินทวัณโณเป็นที่ตั้งหากพวกกับผม
ใช่
น้อยไทยรัฐอังเยาวราชนำเรื่องราวที่
เป็นเท็จ
มอมเมาประชาชนเป็นเท็จ แล้วก็เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริงขอให้กับผมและครอบครัวของก้าวกับผมได้เกิดความวิบัติชิบหาย แต่ถ้าเราได้นำเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ความจริงมาตีแผ่ให้สังคมโลกได้รับรู้
ได้รับรู้ครับ
ถึงบารมีของ
ของพระเดชพระคุณท่าน
คุณครูบากฤษณะอินทวัณโณตลอดจนบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญมหายันเทพจำแลงภมรมหายันเรียกทรัพย์มหานิยมของเราเป็นความจริงนะไซขอให้กับผมและครอบครัวกับผมมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดจนบุญบารมีบุญบารมีนี้
บุญบารมีที่เราสั่งสมไว้
จงเผื่อแผ่ไปยังท่านผู้ชมทุกท่านได้มีโชคมีลาภมีความสุขมีความสำเร็จได้รับโชครับลาภเหมือนพวกเรา
ครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้น
พวกเราขอสาบานเหมือนกันครับ
ครับตั้งสัตยานสาบานตนครับสาธุสาธุ
ครับ ถ้าพวกเราทำดีก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ครับผม
ถ้าผมพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดไปไม่เป็นความจริงขอให้ผมเกิดความวิบัติชิบหาย
ครับ
ภายในสามวันเจ็ดวันด้วยครับ
ครับผมนั่นถ้าเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ที่ความศักดิ์สิทธิ์เหตุการณ์ที่เราได้รับโชคลาภได้รับความคุ้มครองได้รับบุญบารมีของเหรียญเทพจำแลง
ผม ยัง มีน้องๆเข้ามาจากวังน้ำเย็น
ครับ
เขาบอกว่าพี่น้อยผมเสียใจมากผมไม่ได้เช่าในวันงาน
ครับ
อ่ะผมก็เลยว่าเอาอย่างนี้น้องไม่ต้องเสียใจ
ครับ
พี่ยังพอมีให้เช่า
ครับ
เขาเช่าไปเมื่อคืนนี้ห้าเหรียญ
ครับ
ผมบอกตรงๆเลยว่าเขาบอกว่าเขารู้สึกนอนไม่หลับถ้าไม่ได้ครอบครองเหรียญรุ่นนี้แล้วผมก็แปลกใจเหมือนกัน
โอ้ มันนอนไม่หลับยังไงพี่น้อย
นอนไม่หลับก็คือเขาบอกว่ากระวนกระวาย
ครับ
ฝันเห็นเด็กผีเสื้อ
โอ้
น้องคนนี้เขาทำกิจการคาแคร์ ที่อำเภอวังน้ำเย็น
ครับผม
เขาเป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาในครูบา
โอ้ตอนนี้คาแคร์ฝนตกรถไม่ค่อยมีให้ล้างด้วย
รถไม่มีให้ล้างแต่ร้านคาแคร์ของน้องเขาที่ไม่เคยขาด
วันหนึ่งหลายสิบคัน
หลายสิบคันจะเข้ามาตลอด
แปลกจริงๆนะผู้ชม
แม้กระทั่งร้าน รับตกแต่ง
ประดับยนต์
ประดับยนต์
ครับ
ที่โคราชเนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยชื่อร้าน พี เอ
ครับ
อยู่ใกล้ๆบขสใหม่
ครับ
ศรัทธาใน พระเดชพระคุณท่านครูบาอย่างมาก
ครับแล้วก็มีวัตถุมงคลเหรียญมหานิยมเรียกทรัพย์มหายัน
มีวัตถุมงคล มี ยันเรียกทรัพย์เหรียญเนี้ย
ครับ
ติดที่บ้านเขา
ครับ
ลูกค้าไม่เคยขาดเนี่ยช่วงช่วงนี้เป็นงานฉลองชัยท้าวสุรนารี
ครับ
น้องๆที่ทำเฟอร์นิเจอร์ขายเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่มาจากเชียงใหม่
ครับ ครับ
อุตรดิตถ์
ครับ
พิษณุโลก มาครับ
ครับ
มากราบครูบาเอาของมาถวายครูบา
ครับ
ช่วงนี้เหรียญเราเขาก็เช่าไปครับ
โอ้โหครับเช่าไปคนหนึ่งห้าเหรียญ
อืม
สิบเหรียญ บางคนนี่ไปเป็นถุง
เอาเอาไปฝากญาติพี่น้องครับ
ครับเพราะหนึ่งราคาไม่สูงมาก
ราคาไม่สูงครับ
เปรียบเทียบกับวัตถุมงคลเปรียบเทียบกับเราไปเสียเงินการท่องเที่ยว
เสียมากกว่านี้ครับเสียมากกว่านี้
ทานเหล้าหนึ่งขวด เราไปทำให้คนอื่นมีความสุขเราไป
ใช่ใช่
นู่นไปนี่ไปใช้จ่ายกับการที่เราได้วัตถุมงคลซึ่งปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ซึ่งมีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับความนิยมจาก คนมหาชนทั่วโลกพี่น้อย
เรา เอามาติดตัวเรานะ
นอกจากความสวยงามความศักดิ์สิทธิ์แล้วแล้วความเป็นอินเตอร์
ใช่
คือว่า เทพจำแลงภมรหรือ butterfly เนี่ยมันมีความเป็นอินเตอร์อยู่ในตัวของเขา
เขาเรียกว่ามีเสน่ห์
คือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสากลพี่น้อย
มีเสน่ห์ในตัว
ครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนในศาสนาพุทธในศาสนาคริสต์ในศาสนาอิสลาม
มาครับมาเช่าบูชา
มามาเช่าบูชาเพราะว่ารูปเคารพของเทพจำแลงภมรหรือ butterfly ของเราเนี่ยเป็นรูปลักษณ์ของความเป็นสากล
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับท่านที่ดูรายการอยู่ตรงนี้เป็นโอกาสดี
ใช่ครับ
เป็นโอกาสที่หาได้ยากเพราะว่า
หายากจริงๆครับโอกาสอย่างนี้
พระเดชพระคุณท่านไม่ได้อนุญาตให้รายการใดนำวัตถุมงคลมาเผยแพร่
ไม่มีครับ
เหมือนรายการเทพจำแลงภมรของเรา
ครับ
รายการเราเป็นรายการเดียวและเป็นรายการแรกที่ได้นำเรื่องราวของวัตถุมงคลเหรียญเทพจำแลง
ใช่ครับ
มหายันเรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์โดยที่ท่านอนุญาต
ซึ่ง แล้วก็ท่านได้ประทาน โอวาทประทานคำพร
อวยพรให้
ให้กับท่านที่ได้บูชาเหรียญทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีโอกาสที่เป็นมงคล
ผู้ที่เช่าบูชาไป อืม
โอกาสที่ท่านได้รับชมอยู่ตอนนี้แล้วนะครับคนดูรายการเรา
ถือว่าถือว่าสุดๆนะ
ครับคนดูรายการเราทั่วประเทศ
ถือว่า ดีมากใช่ดีมาก
เรียกว่าทั่วโลกนะครับ
ทั่วโลกได้ดูจาก YouTube
เหรียญตอนนี้เราได้จัดทำขึ้นมาจำนวน ห้าพัน เหรียญ
มีแค่นี้ครับ ห้าพัน ก็คือจบเลยหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
ท่าน เมื่อมีโอกาสแล้วจะได้ร่วมเป็นจารึกบุญในหนึ่งใน ห้าพัน คน
ใช่
ที่จะได้ครอบครองเหรียญ
เทพจำแรง
เทพจำแลงภมรมหายันเรียกทรัพย์หนึ่งในห้าพันแต่คนดูรายการเราวันนี้เป็นล้านคน
เป็นล้านครับ เป็นล้าน
นะครับเพราะฉะนั้น
ท่านอย่า
ท่านอย่าพลาดท่านอย่าช้า
อย่าพลาดโอกาสนะครับ
โอกาสเป็นของท่าน
ถือว่าเราได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพระเดชพระคุณท่าน
ครับ ครับหยดน้ำเล็กๆรวมกันเป็นมหาสมุทร
แม้ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งกำลังบุญหนึ่งคะแนนบุญหนึ่งความศรัทธาของท่านที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับพระเดชพระคุณครูบากฤษณะ พระเกจิอาจารย์ซึ่ง มีความเมตตาการุณมีความ เอื้อเฟื้อมีความ จิตเมตตาต่อสาธุชน
ถือถือว่าท่าน
คนทั้งโลก ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเทพจำแลงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความรักอันพิสุทธิ์
ใช่ครับ
คือสัญลักษณ์ของความรักของพระศิวะพระอุมา
อยู่ในรูปเดียวกันครับ
อยู่ในรูปเดียวกันพี่น้อยคิดดูว่ากว่าพระอุมาเนี่ยจะบำเพ็ญพจน์แสดงถึงความจริงใจให้พระศิวะมารักเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ
มารับไปเป็นมเหสีเนี่ยโอ้โหเป็นกี่ร้อยกี่พันเราไปดูหนังแขกไปดูประวัติได้
ให้ไปดูได้ครับมีประวัติตามหนังแขก
ครับ มีประวัติเสิร์ช ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยความรักของพระศิวะเป็นความรักที่โอ้กี่ภพกี่ชาตินะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์เทพจำแลงเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ความรักอันสมบูรณ์ความรักอันบริบูรณ์ความรักที่สุขสมหวังเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมีวัตถุมงคลเหรียญมหายันเทพจำแลงมหานิยมเรียกทรัพย์
ครับเข้าไปดู อืม ครับ
นอกจากจะมีเรื่องทรัพย์สินเงินทองธุรกิจ
ธุรกิจธุรกิจการงาน
เพราะฉะนั้นโอกาสดีนะครับเป็นของทุกๆคนแล้วในตอนนี้นะครับ กับวัตถุมงคลซึ่งมาแรงที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้หลังจากเปิดตัวมาใช้ระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่กระแสตอบรับของประชาชนซึ่งมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาใน วัตถุมงคลของพระเดชพระคุณพระครูบากฤษณะอินทวัณโณทุกเสียงทุกสายทั้งในและต่างประเทศต่างหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างมากมาย
เหรียญมหายันเทพภมรจำแลงมหานิยมเรียกทรัพย์ครูบากฤษณะอินทวัณโณ พระเกจิอาจารย์ที่มีความเมตตามหานิยมโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยมีผู้เคารพศรัทธาเลื่อมใสทั่วโลกจนได้รับขนานนามว่าเป็นราชันแห่งผีเสื้อหรือ King of Butterfly ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญมหายันเทพภมรจำแลงมหานิยมเรียกทรัพย์เพื่อมอบแก่ชาวโลกแก้ปีชงเสริมบารมีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยคุ้มครองป้องภัยด้วยมหามนต์โบราณอันศักดิ์สิทธิ์กว่า สี่พัน ปี
ให้คณะศรัทธาญาติโยมที่เป็นศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้ใคร่ครวญพิจารณาแล้วก็เช่าหาไปไว้บูชา เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตจิตใจที่เกิดมาในยุคนี้ถือวัตถุมงคลก็อาจจะมีโชคดี ไม่ถือก็อาจจะมีโชคดีแต่จะมีมากหรือน้อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลนั้นมันเป็นเครื่อง นำวิถีชีวิตข้ามฝั่งหมายถึงชีวิตกำลังตกทุกข์ได้ยากกำลังตกอยู่ในห้วงมหันต์ มีวัตถุมงคลก็เท่ากับว่าจะได้ช่วยเสริมพละกำลังชีวิตจิตใจ ให้มีการต่อสู้กับชีวิต จนถึงขีดสุดท้ายขอเจริญพรสา
ปีผู้ใดมีไว้สักการะบูชาจะไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครดังอมตะวาจาพรชัยของท่านครูบากฤษณะอินทวัณโณพิเศษบูชาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลุกเสกในพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์จัดสร้างจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยวันไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครบุญญาบารมีต้องเร่งสร้างโชคลาภวาสนาเป็นของผู้มีบุญ
พระเดชพระคุณท่านได้สวดได้พุทธาภิเษกสุดยอดครับในยุคนี้
ครับมีทั้งสีเงินและสีทอง
สีเงินและสีทองครับ
ครับในราคาที่พอเช่าหากันได้
ราคาไม่แพงครับ
ครับ
ไม่แพงครับสอบถามเข้ามาได้ครับตามเบอร์คอลเซ็นเตอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับสอบถามเข้ามาได้
ครับ ครับผม เป็นเบอร์ที่จะประสานงานกลางแล้วก็คอยดูแลทุกคนให้ได้เช่าบูชาวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณพระครูบากฤษณะอินทวัณโณกันอย่างแท้แน่นอนเป็นของจริงผ่านพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็
อยากให้ทุกคนมีเหรียญไว้ครอบครองอย่างน้อยๆครอบครัวและเหรียญ
ครับ ครับ
บารมีเหรียญ
ครับ
ครูบากฤษณะรุ่นนี้ครับเทพจำแลงมหายันเรียกทรัพย์มหานิยม
ครับเหรียญ ครับ ครับเป็นเหรียญที่ออกแบบได้อย่างสวยงามแล้วก็ที่สำคัญคือด้านหลังนะครับด้านหลังนี่มี
มียันมียันมียัน
มียันซึ่งเป็นยันที่พระเดชพระคุณได้เมตตาจารจดมอบให้แก่ รายการของเราแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
ให้ แต่เพียงผู้เดียวครับ
ซึ่งมีความเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือ
นี่ครับ
ด้านหน้าสัญลักษณ์ของเทพจำแลงภมรคือสัญลักษณ์ของพระศิวะ
แพ็กเกจ
และพระอุมาอยู่ในแพ็กเกจที่สวยงาม
สวยหรูครับคุณ ครับ
พร้อมใบรับประกัน certificate ยืนยัน
มีรูปครูบาด้วย
ครับ
ขนาด
แน่นอนว่า
พระเดชพระคุณท่านเห็นรูปท่านแล้วท่านยังตกใจว่ารูปพระไหน
ครับ <laughs> และคือความสวยงามคือความเมตตาของ
ความสวยงามของแพ็กเกจครับความแพ็ค
ของพระเดชพระคุณท่านเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถือเป็นโอกาสดีถือเป็นโอกาสอันเป็นมหามงคล
ครับ
ถือเป็นโอกาสที่ทุกคน
ที่ท่านจะสามารถ
ครับครอบครอง
เช่าบูชาครอบครอง
เป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของและเป็นสมบัติของครอบครัวเรา
ครับ
โดย โทรตามเบอร์หน้าจอที่คอลเซ็นเตอร์เราขึ้นให้ครับ
ครับคอลเซ็นเตอร์ด้านล่างนะครับนะครับ
เหรียญรุ่นนี้แหละครับเหรียญรุ่นนี้ที่สร้างขึ้นมาปลุกเสกใหญ่ในงานไหว้ครู
ครับ
เมื่อวานนี้ผมย้ำนะครับเมื่อวานนี้มีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ที่วัดพุทธา
ครับผม ครับ
เราก็ได้นำเหรียญนี้ไปตั้งไว้ที่ธรรมาสน์ที่พระเดชพระคุณท่านนั่ง
ครับ
ผมนั่งเฝ้าอยู่ท่านเสกมนต์พิธีให้เพิ่มเพื่อจะได้เพิ่มมนต์ขลัง
ครับ ครับ นานนับหลายชั่วโมงแล้วเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดนครราชสีมาอีกเยอะแยะ
เมื่อวานนี้ ประมาณเก้ารูปครับพระที่นิมนต์มา
ครับเก้ารูป ครับ
สุดยอดครับพิธีการดี
ครับ
พิธีการดีเหรียญดีมีพุทธคุณ
ครับ วัตถุมงคลดังเข้มขลังพิธีการเยี่ยมเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมซึ่งรับชมอยู่ทางบ้านนะครับสำหรับเหรียญไม่ควรพลาดเลย
ไม่ไม่ควรพลาดเลยครับผม ผมย้ำเลยว่า ควรจะมีครอบครองไว้อย่างน้อยครอบครัวละหนึ่งเหรียญ
แล้วก็หลายคนเอาไปใช้มีประสบการณ์นะครับบางคนถูกหวยบางคนทำธุรกิจบางคนเป็นตัวแทนนายหน้าทำธุรกิจเอ็ม
ดีมากครับดีมาก
แอล เอ็ม นะครับหาตัวแทนก็ยากลำบากเพื่อนฝูงพี่น้องโอ้โหคนอื่นนี่หาตัวแทนเข้าเข้าแล้วแล้วครับ
หายากครับยาก
หา downline นะครับนี่พอมีเหรียญไปแล้วนะครับโอ้โหรับรองว่ายอดขึ้นจาก
เมื่อวานนี้
diamond เป็น
ใช่
silver diamond เป็น super diamond โอ้ยขึ้นมาทั้ง เอ็ม วี ทั้งสารพัดนะครับ เอ็ม
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างครับ
แอลเอ็ม แล้วก็อาชีพที่ต้องใช้ปากคือประกันคือสร้างความเชื่อถือโอ้โหบาง
ถูกต้อง แม้กระทั่งผู้จัดการธนาคารกรุงเทพ
ครับ ครับ แบงค์นะพี่ยังต้องแขวนเหรียญอีก
สาขา แขวนที่เมื่อวานนี้มาเอาไปสิบ
ครับ
สาขาเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดมาทั้งสามีด้วย
โอ้ ครับมีเดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพมีภาพมีภาพ
ผมก็ มีภาพให้ดูครับมีภาพให้ดู
มีภาพครับ
ท่านเป็นลูกศิษย์ที่เคารพศรัทธาใน ครูบากฤษณะของเราเป็นอย่างมากครับ
มาอย่างยาวนาน นะครับ
มีอะไรท่านจะโทรมาตลอด
ครับถึงขนาดเป็นผู้จัดการแบงค์ผู้จัดการแบงค์
เดี๋ยวนี้ได้ขึ้นเป็นผู้จัดการ ผู้จัดการใช่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแขวนเหรียญรุ่นนี้
ยังต้องแขวนเหรียญ เจ้าของโรงแรมเอาแค่นี้
เจ้าของโรงแรม วี วันโคราชโรงแรมระดับสามดาว
นี่ นี่ นี่เราก็พักอยู่โรงแรมนี้นะครับรุ่นนี้ก็แขวนนะครับ
รุ่นนี้ครับรุ่นนี้ครับ เสี่ยชัชวาล
ครับ ห้อยโอ้โหขับรถ
ห้อยรุ่นนี้
นะเมื่อวานนี้มีลูกศิษย์ครูบาขับรถนะ
เดี๋ยว
เสียกิติเสียกิติ
อ๋อเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการธุรกิจของโคราช
อ่าเสียกิติ เนาะ ของจังหวัดนครราชสีมานะครับ
จอหอค้าไม้ครับชื่อดัง
ครับผมแขวนเหรียญครูบาเฮียกิติบอกโอ้ยนี่กำลังจะชนแล้วเหลืออีกแค่ไม่กี่เซนติเมตรรถข้างหน้ารถข้างหน้าบารมีกูนึกถึงใครนึกถึงนี่นึกถึงเห็นเหรียญแขวนอยู่หน้ารถ
บารมีบารมีท่านจริงๆเหลือครูบากฤษณะ
แขวนอยู่หน้ารถบอกว่าโอ้ยจะชนแล้ว
อ่า
พี่น้อยเนี่ยจะชนปุ๊บรถข้างหน้ามันพุ่งหนีเลย
ใช่
ไม่รู้มันเห็นยังไงบอกโอ้โหปาฏิหาริย์บอก
ปาฏิหาริย์ย่อมย่อมมีกับ
ผู้ศรัทธาผู้ศรัทธา
เหล่าศิษยานุศิษย์ผู้ศรัทธาในครูบากฤษณะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วผมย้ำเลยว่าเหรียญเทพจำแลงมหายันเรียกทรัพย์มหานิยมรุ่นนี้
ครับ
ท่านไม่ควรพลาดครับ
ด้วยประการทั้งปวง
ไม่ควรพลาดโดยประการ
นั้นถ้าไม่อยากจะรอโชคชะตา รอคอยความหวังรอคอยความสำเร็จรอคอยความร่ำรวยโทรศัพท์มาเบอร์ call center อยู่ด้านหน้า
ครับประสานงานได้ครับเรามีเจ้าหน้าที่หนึ่งพันห้าร้อย
นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท
บาท
ครับ
ส่งถึงบ้านครับ
ท่านที่ดูรายการอยู่ตอนนี้
อย่าลังเลครับ
อย่าลังเลนะครับวันคอยท่า
รีบ รีบเลยครับรีบเลย
เวลาไม่คอยใครรถเมล์รถไฟ
เดี๋ยวนี้ เหลืออยู่ไม่ถึง ห้าพัน แล้วนะ
อุ้ยพี่ก็ออกรายการมากี่
ครับพอออกรายการมาหลายสัปดาห์แล้วครับ
สัปดาห์แล้ว ทุกวันวันละเป็นร้อยสายพี่
บอกตรงๆเลยว่าเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณ สามพัน เศษๆเองครับ
สามพันเศษ
ครับ
เป็นวัตถุมงคลซึ่งมีสไตล์ไม่อายใคร
โอ้โห ไม่อายใครครับ
ไม่น้อยหน้าใครนะครับ
ชาวต่างประเทศ มาเลเซียสิงคโปร์
ครับ
ฮ่องกง เขาบอกว่าสวยเขาพูดเป็นภาษาจีนกลาง
ครับ
เพี้ยวเลี่ยง
เพียวเลี่ยงครับ
นี่ครับ ดูที่คอผม
นี่
สวยไหม
ดูดีมีชาติตระกูล
ครับดูดีครับ
ดูดีมีชาติตระกูล
คนใส่ก็หล่อเหรียญก็ดีครับเหรียญก็ดีพุทธคุณก็ดี
ใช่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  เพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ
รีบเร่งครับ
อย่าช้าครับรีบเร่งยกโทรศัพท์ขึ้นมานะครับโทรโทรติดแล้วนะครับพนักงานรับโทรศัพท์แล้วนะครับท่านสามารถวางสายได้อีกสักพักหลังจากจบรายการแล้วพนักงานของเราเจ้าหน้าที่ของเราจะไล่โทรกลับทีละเบอร์ทีละเบอร์นะครับ
เราโทรกลับ ครับ ไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะ
กรุณารับสายด้วย
ผิดหวังครับ
นะครับบางคนโทรไปทำกับข้าวอยู่ไม่ได้รับไม่ได้ยินเพราะฉะนั้นโอกาสทอง
ใช่ใช่ ฟังโทรศัพท์ตัวเองให้ดี
ฟังโทรศัพท์ถือโทรศัพท์อยู่ใกล้ๆเพราะฉะนั้นพี่น้อยเราเป็นคนไทย
ครับ เราคนไทย
เราเป็นคนไทยเราอย่าปล่อยให้ความเฮงความขลังความดังความดีความรวยไปเป็นของชาวบ้านเขา
ความรวย ใช่ครับเรารีบคว้าก่อน
ไม่ใช่มันต้องอยู่ในประเทศเราต้องคว้ากวางนะครับ
ครับเรารีบคว้าก่อน ครับ
ต้องเอามาเป็นของเราเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเรานั่งอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เรานั่งอยู่ในอาสมของครูบากฤษณะเนี่ยเราจะเอาเรื่องราวที่โกหกหลอกลวงมดเท็จมาโกหกไม่ได้เพราะฉะนั้นความดีงามความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังมันต้องเริ่มแต่เริ่มต้น
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เราต้องเริ่มต้นจนถึงวาระสุดท้ายครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้น
เราต้องสร้างความดีทำความดี
ครับ องค์ประกอบ
ทำให้เกิดประโยชน์
ครับของความดีมันมีหลายประการเริ่มต้นตั้งแต่ผู้อธิษฐานจิตผู้ปลุกเสกผู้เขียนแบบยันให้การผลิตการควบคุมการผลิตการทำแพ็กเกจทำที่การดูแลผู้ที่เช่าบูชา
ครับ ถูกต้องครับ ทุกอย่างครับทุกอย่าง ครับ ต้อง ต้องเป็นไปด้วยทางที่ดี
ครับ
ความดีแค่เราคิดดียังไม่ได้ทำดีก็ถือว่าดี
ก็ถือว่าเป็นความดีเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวันนี้ท่านผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ทางบ้าน
ครับ อย่าลืม ครับ อย่าลืม
ร่วมทำความดีกันด้วยกัน
เหรียญรุ่นนี้
นะครับ
ครับ
ร่วมทำความดีด้วยกันโดยการเช่าบูชาเหรียญตามเบอร์ call center ที่ปรากฏอยู่ด้านหน้าจอโทรทัศน์ของท่าน
ครับ
นะครับโทรมาสายรับสายแล้วท่านวางสายได้เลยเดี๋ยวพนักงานของเราจะโทรกลับนะครับแล้วก็
ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเราโทรกลับ ครับดูครับที่คอผมนี่
ครับ
ดูครับ ผมใส่ทุกวันสวยงามครับ
สวยงามครับสวยงามบอกว่าวัตถุมงคลของครูบากฤษณะนะฮะแต่ละชิ้นแต่ละองค์มูลค่ามูลค่าค่อนข้างสูงราคาหลักหมื่นหลักแสนบางชิ้นที่เป็นของหายากหลักล้าน
แล้ว ครับ ราคาเป็นล้าน
เป็นล้านล้านเพราะฉะนั้น
ครับเป็นล้าน
วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ท่านสามารถครอบครองเป็นเจ้าของได้
ไม่แพง ไม่แพง
หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ท่านจะนำความเก่งความเฮงความขลัง
ครับ ความรวย
ความดังของความร่ำรวยของวัตถุมงคลครูบากฤษณะเอาไปครอบครองเอาไปห้อยคอนะครับเอาไปบูชาเอาไปสักการะเอาไปกราบไหว้เอาไปยังเคหสถานเอาไปประกอบธุรกิจเอาไปทำให้ชื่อเสียงทำให้ชีวิตทำให้ครอบครัวของท่านโด่งดังแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐี
คือเหรียญนี้ครับ คือเหรียญนี้ เหรียญนี้ครับ ครับ มีความสุข
มีความสุขเหรียญนี้เหรียญเดียวเป็นคำตอบตอบโจทย์ทุกปัญหาตอบโจทย์ทุกความต้องการตอบโจทย์ในความร่ำรวยความมั่งคั่งความเป็นมหานิยมเรียกทรัพย์สำหรับวัตถุมงคลเหรียญมหายันเทพจำแลงภมรมหานิยมเรียกทรัพย์ครูบากฤษณะอินทวัณโณนะครับ
ใช่ครับ
King
ออฟบัตเตอร์ไฟ
of Butterfly สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใดมีไว้สักการะบูชาจะไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครดังอมตะวาจาพรชัยของท่านครูบากฤษณะอินทวัณโณพิเศษบูชาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลุกเสกในพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์